ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับก็เป็นรายการที่นำเสนอนะครับนำเรียนเกี่ยวกับคดีอุบัติเหตุคดีรถชนคดีประกันภัยวันนี้ครับก็มีน้องเข้ามาปรึกษาเราเนื่องจากน้องเนี่ยเป็นผู้โดยสารนะครับก็กำลังเดินทางไปกับคุณแม่นะครับเหตุในคดีนี้เกิดเป็นรถซูบารุเล็กก็น้องเนี่ยกำลังจะก้าวลงแต่ในจังหวะว่าที่น้องกำลังจะก้าวลงอะครับซูบารุเนี่ยได้เกิดอาการกระตุกกระชากนะครับน้องเนี่ยตกลงไปจากรถซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับน้องเนี่ยก็ หน้าเนี่ยลงไปฟาดกับขอบปูนแล้วก็ข้อเท้าตะตุ่มด้านนอกเนี่ยกระดูกเนี่ยทะลุโผล่ออกมานอกผิวหนังเลยทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอหลังจากเกิดเหตุนะครับก็มีพลเมืองดีเนี่ยเข้ามาช่วยเรียกกู้ภัยเนี่ยก็นำน้องเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะครับส่วนรถซูบารุเนี่ยพอน้องตกลงมานะครับก็ขับออกไปเลย ก็ไม่ได้ดูน้องเลยสิทธิ์เบื้องต้นเลยนะครับที่คดีเนี่ยก็คือว่าน้องเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถก็พอดีว่ารถคันนี้ครับมาสืบทราบภายหลังเนี่ยตรวจสอบแล้วเนี่ยรถคันนี้ก็ได้มีการจัดทำพรบไว้ ก็น้องเนี่ยก็ใช้สิทธิ์ในส่วนนี้รักษา ทีนี้ก็มีคนเนี่ยสงสัยว่าเอ้าแล้วน้องตกรถในลักษณะแบบเนี้ยซึ่ง กำลังในระหว่างที่จะลงจากรถเนี่ยรถจอดสนิทดีแล้วแล้วรถถูกกระชากไปอย่างเงี้ยครับรถกระชากด้วยแรงกระชากเนี่ย น้องเนี่ยจะเรียกร้องอะไรได้บ้างก็สิทธิ์ที่1เลยนะครับก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยที่เกิดขึ้นจริงสมมุติถ้าเกิดว่าคดีเนี่ยมีค่ารักษาพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทตรงส่วนนี้ครับเอาใบเสร็จในส่วนต่างๆเนี่ยครับก็ขอสำเนาใบเสร็จใบประเมินราคาค่ารักษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับเอกสารทางการแพทย์เนี่ยเอามาเบิกได้2ก็คือว่าน้องเนี่ยต้องอาจจะมีค่ารักษาในอนาคตค่ารักษาในอนาคตตรงนี้ครับก็ถ้าแพทย์เนี่ยมีคำวินิจฉัยมาว่าอาจจะต้องมีการผ่าตัดเอาเหล็กออกเนี่ยซึ่งถ้าไม่ผ่าเอาเหล็กออกแล้วเนี่ยอาจจะต้องเจ็บหรือว่ามีผลเกี่ยวกับกระทบกระเทือนเกี่ยวกับร่างกายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตรงนี้ก็สามารถเนี่ยเอามา ประเมินเนี่ยเพื่อที่จะเรียกร้องเอากับคู่กรณีได้ แล้วก็ ช่วงที่น้องเนี่ยต้องเจ็บตัวนะครับแล้วก็ต้องหยุดงานเนี่ยพักรักษาตัวเนี่ยสิทธิ์ตรงที่น้องเนี่ยต้องขาดรายได้จากการทำงานเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าน้องต้องพักรักษาตัวเนี่ย6 เดือนเงินเดือนที่น้องเคยได้นะครับก็นายจ้างเนี่ยจะจ่ายให้เนี่ย30 วันหลังจากที่ผ่าน30 วันแรกไปแล้วเนี่ยแล้วนายจ้างไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้นะครับเงินที่ขาดไปเนี่ย5 เดือนเนี่ยที่น้องยังไม่สามารถที่จะไป ประกอบการงานได้เนี่ยก็ตรงส่วนนี้ก็มาเรียกร้องเอากับคู่กรณีได้แล้วก็ สิทธิ์สุดท้ายนะครับก็คือค่าทนทุกขเวทนาก็ในส่วนนี้ก็สามารถเนี่ยนำมาคิดคำนวณเป็น สิทธิ์ที่เรียกร้องกับคู่กรณีได้ก็หากท่านใดนะครับว่ามีปัญหาหรือมีข้อสงสัยนะครับตัวเองเนี่ยโดยสารรถยนต์สาธารณะแล้วก็หรือว่าไปประสบอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยถูกรถชนนะครับแล้วก็เราเนี่ยเป็นฝ่ายถูกเนี่ยก็อยากจะเรียกร้องหรืออยากจะปรึกษานะครับก็ท่านก็สามารถปรึกษามากับทีมงานทนายอ้อได้ทางทีมงานเราอะครับก็ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาก็อยากฝากเรียนนะครับว่าใช้รถใช้ถนนเนี่ยด้วยความระมัดระวังแล้วก็คำนึงถึงเพื่อนร่วมทางกับเราครับผมวันนี้ก็มาฝากเรียนเนี่ย ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยได้รับชมรับฟังนะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีสาระแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับก็อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราเนี่ยเราก็จะได้นำเนี่ยเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุเนี่ย มานำเรียนกับท่านต่อไปครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านมากนะครับ